นะครับ สวัสดีครับผม ก็ NRS Shop สาขา 2 แยกมาบเตยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ มาส่งงาน ยีราฟหมอบนะครับ ก็ คันนี้ถ้าใครติดตามก็น่าจะเห็นอยู่นะครับ น่าจะประมาณ นานแล้วแหละประมาณ 7-8 เดือนที่แล้วนะครับ ก็คันนี้ก็แก้ย้ายแหนบนะครับ แล้วก็ ย้ายตำแหน่งโช้คเป็นของ MSR นะครับ แก้ย้ายก็เป็น CNC นะครับ ทางร้านจัดให้นะก็ จัดทรงหลังอะไรไปด้วยนะครับ ก็ วันนี้นะครับก็มา อัพสเต็ปเพิ่มนะครับ อย่างที่บอกเลยนะครับรถบ้านช่วงล่างรถแข่งนะ แม่งสุดจริงๆ ก็เดี๋ยวมาดูข้างหน้าก่อนดีกว่านะครับนี่ทรงก็จะประมาณนี้ ก็วันนี้มาจัดโช้คหน้าด้วยนะครับมาเวล นะปรับสูงต่ำได้นะครับตัวนี้ คันนี้ลูกค้าขอหน้าเชิดๆนะครับใน ข้างหน้านี่ลอยๆนะครับ น่าจะอยู่ประมาณ6นะครับ 6-7 นิ้วสอดนะครับ นี่ ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวมาดูโช้คหน้านะครับโช้คหน้าก็เป็นมาเวลนะครับ นี่ สีเหลืองนะครับ คอนสิบล้านนะฮะ โช้คหน้ามาเวลนะ มันหล่อจริงๆนะคันนี้ เดี๋ยวมาดู ข้างหลังนะครับ ข้างหลังทำอะไรไปบ้างนะ นี่ทรงหลังน่าอยู่ประมาณ3 นิ้วสอดนะฮะ นี่ประมาณ3 นิ้วสอด เดี๋ยวมาดูข้างล่างกันนะข้างล่างนี่ ต้องบอกเลยช่วงล่างรถแข่งนะฮะ นี่อันนี้ ย้ายตำแหน่งโช้คนะครับ ก็เป็นสเต็ปตัวเตี้ยนะครับคันนี้จัดเต็มไปก่อนหน้านี้แล้วนะ คันนี้มาอัพก็คือ มี anti roll bar นะครับ คันนี้ลูกค้ามีมาให้ติดนะครับ anti roll bar แล้วก็ A-arm นะครับ นี่ anti roll bar นะครับแล้วก็ A-arm ไม่รู้เห็นหรือเปล่า นี่ ก็ หนึบๆเลยนะคันนี้โช้คก็ น่าจะเป็น TG นะครับ นี่ ปรับ9ระดับนะ ทรงมันได้จริงครับคันนี้ รถบ้านช่วงล่างรถแข่งนะ ก็สำหรับใคร สนใจนะจัดทรงย้ายแหนบ เข้ามากันได้เลยนะ คันนี้ต้องบอกว่าหล่อจริงๆนะ จัดหนักจัดเต็มเลยรถบ้านช่วงล่างรถแข่งนะ นี่ หล่อจริงนะอันนี้เป็นตัวสูงไฮแลนเดอร์นะครับกดเตี้ยนะ ก็ คลิปนี้ก็ พามาชมประมาณนี้นะครับ ก็ ใคร สนใจอะไรก็ ติดต่อกันเข้ามานะครับ นะฮะ งั้นก็ฝากติดตาม ผลงานของทางร้านด้วยนะครับ NS Shop นะฮะ ก็ช่วงล่าง ประดับยนต์เอาง่ายจบนะทุกแบบเลยนะ มันจะเป็นรถบ้านรถแข่งรถ ใช้งานนะรถซิ่งรถ เดิมอัพโช้คเปลี่ยนโช้คอะไรเงี้ย ทางเรา พร้อมให้บริการนะ ไม่ว่าท่านจะมีของมาให้เราติดตั้งอะไรเงี้ยก็ จัดให้ได้นะครับ ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับกับ NRS Shop นะฮะ